Story Telling เพราะเรื่องมันน่าเล่า
All right, I need eight double tall.
ชื่อฉันนั้นไพเราะที่สุด เรื่องเล็กๆที่ Starbucks เสกให้เป็นเรื่องใหญ่ได้ เคยแอบสงสัยเล็กๆ เวลาไปสั่งกาแฟที่ร้าน Starbucks กันหรือไม่ว่า ทำไมพนักงาน Starbucks จึงต้องถามชื่อเราว่า ชื่ออะไรคะ ชื่ออะไรครับ แล้วก็จดชื่อไว้บนแก้วกาแฟที่สั่ง
Double tall lattes, one with no foam, five iced venti decals on top, and one Starbucks.
ถ้าคิดแบบคนยุคใหม่ ความคิดลึกซึ้งและลึกล้ำ นี่ฉันกำลังจะได้โปรโมชั่น หรือฉันกำลังถูกเก็บข้อมูลปะ จริงๆ ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนหรอก พนักงานก็คงแค่ตั้งใจเขียนชื่อลูกค้าบนแก้ว เพื่อจัดการออเดอร์จำนวนมาก ให้เป็นระเบียบเท่านั้น เพียงแต่ในเชิงของธุรกิจ เรื่องเล็กๆ ของชื่อบนแก้ว Starbucks นั้น มีนัยยะบางอย่างที่สะท้อนการต่อยอดให้เกิดความผูกพันต่อแบรนด์ Starbucks กับผู้คน จนกลายเป็นเรื่องใหญ่ที่น่าศึกษาอยู่ไม่น้อย
And one of the reasons that it's at my favorite Starbucks is because the people who work there seem delighted to see me in the morning when I come into the Starbucks. Uh, and it's simple things like using my name and smiling and a fond farewell at the end of the interaction. They seem genuinely delighted that I'm there.
ก่อนหน้านี้ถ้าจำกันได้จะมีเหตุการณ์แบบว่า ลูกค้าหลายๆรายชอบการเห็นชื่อตัวเองบนแก้ว Starbucks แล้วก็ตัดสินใจถ่ายรูปลงโพสต์ในโซเชียลมีเดียไปอวดเพื่อนๆ บางคนถึงกับเล่นตลก แกล้งบอกชื่อปลอมกับพนักงาน เพื่อให้เขียนเป็นชื่อดารา คนดัง คนสวย คนหล่อ และอื่นๆ
Starbucks name is Heben. Faz. Mary.
Ahmed.
John.
Nick.
แล้วตัวเองก็เอาไปโพสต์ให้เกิดบทสนทนาสนุกๆในโลกออนไลน์ ขณะเดียวกัน ในบางครั้งการที่พนักงานเขียนชื่อลูกค้าผิด ซึ่งมีอยู่บ่อยครั้งในต่างประเทศ เช่นจากเจสสิก้าที่สะกดด้วย J E S S I C A เป็น G E C C I K A จากจอห์น J O H N เป็น G A U N นั้น ทาง Starbucks ก็เคยแอบคิดว่าลูกค้าต้องโกรธแน่ๆ แต่ในความเป็นจริงลูกค้ากลับชอบ และยิ่งโพสต์ชื่อแปลกๆของตัวเองลงโซเชียลกันมากกว่าเดิม
N I C O L E? Yeah. Oh God, my God.
Except my name is Rachel.
Oh my God!
สรุปนอกจากจะไม่โกรธแล้ว พวกเขายังมองว่านี่เป็นหนึ่งในเอกลักษณ์ของประสบการณ์ที่ร้าน Starbucks อีกด้วย
M
ฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นจากการโพสต์รูปแก้ว Starbucks ที่มีชื่อตัวเองลงไปสารพัดแบบในโลกออนไลน์นั้น ถือเป็นการกระจายความรับรู้แบรนด์ Starbucks ในยุคที่ร้านกาแฟแข่งเดือดได้อย่างมาก เรียกได้ว่า Starbucks ไม่ต้องทุ่มงบโฆษณาสักบาท ก็มีคนมาช่วยโปรโมทแบรนด์กาแฟของพวกเขาให้ฟรีๆ
What's wrong?
Poor, poor Nical.
อีกเรื่องที่น่าสนใจมาก คือการเขียนชื่อลูกค้าลงบนแก้ว ค่อยๆพัฒนาความรู้สึกให้ลูกค้าคิดว่าแก้วกาแฟของฉันนั้นน่าอวด เพราะเดิมคุณค่าของแบรนด์ Starbucks นั้นก็สูงอยู่แล้ว จากราคาต่อแก้วที่สูงกว่าท้องตลาดทั่วไป ทำให้การดื่ม Starbucks หรือควงแก้ว Starbucks ไปไหนต่อไหน ก็ได้อารมณ์อย่างกับหิ้วหลุยหรือชาแนล ยิ่งมีชื่อตัวเองลงไปบนแก้ว Starbucks ยิ่งทำให้รู้สึกว่า แก้วนี้ทำมาเพื่อฉันคนเดียวในโลก ซึ่งไอความรู้สึกเหล่านี้มันสำคัญมากกว่าราคาหลักร้อยต่อแก้วที่ต้องจ่าย เพราะสิ่งที่ลูกค้าจ่ายมันได้รสนิยมที่ใครก็เลียนแบบไม่ได้พ่วงกลับมา จนลูกค้าเก่าต้องกลับมาซื้อซ้ำ ส่วนลูกค้าใหม่ก็อยากลองสัมผัสประสบการณ์นี้ เป็นเรื่องปกติที่ทุกๆร้านกาแฟมักจะมีการถามว่า เอาหวานน้อย หวานปกติ รับแก้วไซส์ไหน ใส่วิปครีมไหมคะ แต่การเขียนชื่อลงไปบนแก้วนั้น จะทำให้พนักงาน Starbucks จำชื่อลูกค้าที่เข้าร้านเป็นประจำได้ ทำให้ครั้งต่อไปสามารถทักทายลูกค้าด้วยชื่อ โดยไม่ต้องถามได้อีกด้วย และยิ่งไปกว่านั้น ตามหลักจิตวิทยาแล้ว การเรียกชื่อใครแบบคุ้นเคย ยังถือเป็นการทำลายกำแพงของความแปลกหน้า ที่สามารถเปลี่ยนคนไม่คุ้นตา มาเป็นคนคุ้นเคยแบบคนในครอบครัว Starbucks ได้ง่ายกว่าเดิม เหล่านี้คือเรื่องเล็กๆ ที่เริ่มจากการเขียนชื่อลูกค้าลงบนแก้วกาแฟ Starbucks ที่ค่อยๆพัฒนาจนกลายเป็นประสบการณ์สไตล์ Starbucks ที่ยากจะหาใครเลียนแบบ ความรู้สึกนี้มันช่างหอมหวาน ไม่ได้ด้อยกว่ารสชาติกาแฟเลยจริงๆ ก็อย่างว่า ชื่อของเรามันช่างไพเราะสุดๆ Story Telling เพราะเรื่องมันน่าเล่า